สวัสดีครับเข้าสู่ช่องพิชัยมงคลนะครับ ที่ใส่ออกซิเจนในตู้ปลาผม เขาหักใช้งานไม่ได้แล้วครับ แล้วผมจะมา DIY ขวดพลาสติก ทำเป็นที่ใส่ออกซิเจนในตู้ปลา เดี๋ยวมารับชมขั้นตอนการทำกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เรามาเจาะรูขวดพลาสติกเรา ให้เท่ากับแกน1แกนนะครับ เราก็เจาะไปตรงๆเลยนะครับ พอเราเจาะได้แบบนี้ เราก็เอาแกน มาใส่ เข้าไปแบบนี้นะครับ พอเราเอาแกนใส่เข้าได้แบบนี้แล้ว เราก็เอาปืนยิงกาวเรา มายิงกาวใส่เลยนะครับ พอเรายิงกาวได้แบบนี้เราก็ทิ้งไว้ให้กาวเราแห้ง ตอนรอกาวแห้งนะครับเราก็ถอดฝาออก เราเอาตะกร้าของขนมจีนเรามาวัดแบบนี้ แล้วเราก็ตัด ให้ได้เท่า ฝาของขวดเรานะครับ เราก็มาใส่ตัวกรองเราเลย เราก็ตัด พอเราใส่ได้แบบนี้ เราก็เอาตูด ของเข่งขนมจีนที่เราตัดไว้ เราก็มาใส่ด้านบนแบบนี้ พอเราใส่ได้แบบนี้แล้ว เราก็มาเจาะรูด้านข้าง ของขวดเรา เจาะเข้าไป เพื่อเราจะเอาจุ๊บดูด ใส่แบบนี้ครับ เราไม่ต้องไปซื้อใหม่ครับ เรา DIY ทำเป็นที่กรองน้ำแล้วก็ให้ออกซิเจนในตู้ปลาเราได้เลยครับ ผมก็ทำเสร็จแล้วได้มาหน้าตาเป็นแบบนี้ ทีนี้เราก็มาติดตั้งกันเลย ใส่เข้าไปในตู้ปลาเราเลยครับ ติดแบบนี้นะครับ เราไม่ต้องไปซื้อครับ ถ้าเกิดหักเราทำวิธีนี้ใช้ทดแทนได้ครับ ชอบก็กดไลค์ ถูกใจก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ขอบคุณครับ